การบ้านการเมืองตอนนี้ก็นายกแพทองธารนายกอุ๊งอิ๊ง นะครับคะแนนนิยมมาอันดับหนึ่งนะดีใจด้วย นะครับก็ชื่นชมนะครับตอนนี้คะแนนนิยมมาอันดับหนึ่งนะผลสำรวจนะก็ชื่นชมนะ กองเชียร์เพื่อไทยเดี๋ยวจะหาพี่เดไม่ชื่นชมนะอันไหนเขาคะแนนนิยมดีเราก็บอกตอนนี้เขามาเบอร์หนึ่งแล้วนะคุณหนูอิงนะครับนายกประเทศไทย นะครับคะแนนนิยมอันดับหนึ่งหลังจากแจก 10,000 บาท นะครับเอาเงินภาษีมาแจก 10,000 บาทพี่น้องประชาชนนี่อารมณ์ดีนะครับผลสำรวจเป็นไงสุดยอดครับมาอันดับหนึ่ง ส่วนหัวหน้าเท้งพรรคประชาชนมาอันดับ3นะครับเพราะไม่มีเงินแจก นะครับนะฮะ นะครับก็นะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับนะการแจกเงินนี่ก็ทำให้คะแนนนิยมดี นะคะแนนนิยมดีเพราะนั้นต่อไปก็ การหาเสียงเลือกตั้งครั้งต่อไปก็ นะแจกแม่งไปสักอะไร คนละแสนคนละล้านเลยนิด10,000คะแนนนิยมดีนะครับเพราะการแจกเงินนะแต่การแก้ปัญหาน้ำท่วมคะแนนสอบตก ประชาชน60-70% ไม่พอใจการทำงานทั้งการป้องกันและแก้ไขแต่พอแจกตังปุ๊บ พี่น้องประชาชนอารมณ์ดีครับกระแสตีกลับอันดับหนึ่งนะฮะ จนถึงขนาดกองเชียร์เพื่อไทยบอกเอ้ยยุบสภาเลย ยุบสภาพรุ่งนี้เลยเลือกตั้งใหม่รับรองคะแนนท่วมท้นเกิน250เสียงแน่ นะครับก็ว่ากันไปนะครับก็อันไหนมันเป็นข้อเท็จจริงเราก็ต้องนำเสนอนะครับเรื่องการบ้านการเมืองนะฮะ ส่วนพรรคประชาชนเป็นพรรคฝ่ายค้าน ก็คงไม่มีเงินเอามาแจกนะครับเพราะไม่ได้บริหารประเทศหน้าที่หลักของพรรคฝ่ายค้านก็คือการ สอบถามรัฐบาลถึงความคืบหน้าในการแก้ปัญหา นะครับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอันนี้คือหน้าที่หลักของพรรคฝ่ายค้าน นะไม่มีหน้าที่เอาถุงยางชีพไปแจกไม่มีเงินเอาไปแจกเพราะว่าไม่ได้บริหารประเทศส่วนรัฐบาล มีอำนาจในการบริหารประเทศในช่วงที่ประเทศคนลำบากยากจนรัฐบาลก็เอาเงินนี้ไป จุนเจือคนยากจนนะครับอันนี้ก็คือเรื่อง นะของฝ่ายรัฐบาลอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับเรื่องการบ้านการเมืองก็ทำให้กระแสของ นายกอิงลูกสาวคุณทักษิณดีขึ้นทันทีเพราะเรื่องของการแจกเงินนะครับ นะครับตอนนี้ก็เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของปากพาจน นะก็คือพูดจนตัวเองนะครับเดือดร้อนนะครับนะปากพาจนก็เป็นปากของคุณลีน่าจัง นะครับผมรู้จักพี่ลีน่าดีแกเป็นคนน่ารักนิสัยดี แต่ปากเสียไปหน่อยเท่านั้นเองอ่ะแกไปด่าหนุ่มกรรชัยหลายวันติดต่อกัน ด่าไปร้องไห้ไป แรกๆก็ด่าไปร้องไห้ไปตอนหลัง ด่าหนุ่มกรรชัยกรรชัยไม่ตอบโต้ไม่ให้ราคาตอนนี้ด่าโยงไปถึงลูกเมียเขา สาบช่งสาบแช่งเขา นะครับอันนี้ก็จะเกินไปหน่อยนะพี่ลีน่านะ เมื่อสักครู่นี้ผมได้คุยโทรศัพท์ กับคุณหนุ่มกรรชัยนะเขาโทรศัพท์มาพูดคุยกับผมก็บอกว่าพี่เด ลีน่าจังด่าผมไปถึงครอบครัวของผม ด่าถึงลูกถึงเมียเขา นะด่าไปถึงว่าอะไรนี่นะครับณวัดเอาจุดๆๆมาให้กรรชัยจุดๆๆอะไรต่างๆนะครับไปกันใหญ่ด่าไปถึงลูกเมียเขาสาบช่งสาบแช่ง เขาก็เลยทนไม่ไหว นะครับทนไม่ไหวก็ให้ทนายร่างฟ้องเรียกค่าเสียหาย5 ล้านบาท นะดำเนินคดีทั้งแพ่งและอาญาทางอาญาข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาทางแพ่งเรียกค่าเสียหาย5 ล้านบาท นะครับตะกี้ผมก็ได้คุยกับทนายของหนุ่มกรรชัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ฝากไปยังพี่ลีน่าจังนะครับ จากพี่เดนะในฐานะเรารู้จักกันดีนะพี่ลีน่า อยากจะให้พี่ลีน่านะครับสงบปากสงบคำทุกวันเนี่ยเขามองว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกอะไร ชอบด่าชาวบ้านเขาจริงไหม นะบางคนก็มองว่าพี่เป็นคนบ้าหรือเปล่า นะผมก็เชื่อว่า พี่เป็นคนดี เชื่อผมนะครับหุบปากให้กับพี่ลีน่านะ อย่าไปด่าหนุ่มกรรชัยเลยมันไม่ได้อะไรเลย นะครับเขาก็ไม่ได้ด่าพี่เลยนะ แค่มีคนที่เป็นผู้เสียหายในคดี ร้านทองแม่ตั๊ก เขาไปออกรายการชื่อคุณน้องแล้วเขาก็พูดถึงว่าเขาเคยไปซื้อของจากร้านแม่ตั๊กแล้วมีปัญหา แล้วก็บอกว่านะมีเน็ตไอดอลประตูน้ำเนี่ย เป็นคนไปด่าทอเขา นะครับคือเข้าใจว่าพี่ลีน่าเนี่ยสนิทกับ แม่ตั๊กนะครับแต่ฝากไปนะครับว่าหนุ่มกรรชัยเขาเป็นแค่พิธีกรในรายการเขาไม่ได้ ไปด่าพี่ลีน่าแต่อย่างใดเพราะนั้นต่อมาเนี่ยพี่ลีน่าเข้าใจผิดก็ไปด่าหนุ่มกรรชัยก็ทุกวันเลย ด่าไอ้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยบ้าง นะด่าไปร้องไห้ไป จนคนก็คิดว่าพี่ลีน่าเนี่ยบ้าไปแล้วหรือเปล่า นะครับกินยาบ้างนะครับลูกหลานก็ดูแลพี่ลีน่า นะครับด้วยความเคารพนะพี่ผมกับพี่สนิทกันนะ ฝากพี่ลีน่า ขออะไรอย่างได้ไหม ด่าใครก็ด่าไปเว้นหนุ่มกรรชัยสักคนหนึ่งเขาไม่ได้ด่าพี่พี่ไปเข้าใจเอาเองเขาก็จัดรายการผู้เสียหายก็มาในรายการ นะครับผู้เสียหายมาในรายการเขาก็มาพูดถึงเรื่องว่าเขาไปเคยซื้อสินค้ากับแม่ตั๊กแล้วมีปัญหาเขาก็เล่าให้หนุ่มกรรชัยฟังหนุ่มกรรชัยฟังว่ามีเน็ตไอดอลมาด่าเขาก็คือพี่ลีน่านี่แหละ เข้าใจไหมนะ เขาก็เอาข้อเท็จจริงที่ปรากฏมานำเสนอในรายการพี่ลีน่าก็ไม่พอใจก็เลย ด่าเขาหนัก นะครับถ้าฟังผมอยู่นะหยุดด่าเขาได้แล้ว แล้วถ้าเป็นไปได้ก็อัดคลิปขอโทษขอโพยเข้าไปแล้วเนี่ยผลจากการด่าเนี่ยพี่ก็ด่าแม่งไปเรื่อยๆด่าใช้ถ้อยคำหยาบคายอะไรต่างๆเยอะแยะด่าตัวเขาไปด่าลูกด่าเมียสาบแช่งเขา มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมพี่เป็นนักกฎหมาย นะครับมีความรู้มีอะไรต่างๆดี นะ ฟังพี่เดพูดแล้วเนี่ยพี่ลีน่า นะขอโทษขอโพยเขาซะ นะครับแล้วก็อย่าทำตัวบ้าบอคอแตกอะไรแบบนี้อีกเข้าใจนะ นี่รักนะถึงบอกนะพี่ลีน่านะปกติเนี่ยผมไม่ไปก้าวล่วงพี่ลีน่าหรอกเพราะว่าเคารพนับถือกัน อายุก็มากแล้ว65แล้ว ผมก็61แล้วห่างกันไม่กี่ปี ไม่นานก็ตายห่าแล้วนะเพราะฉะนั้นก่อนตายห่าก็ทำแต่คุณงามความดีบ้าง ฝากพี่ลีน่าด้วย นะ หุบปากซะ แล้วก็อยากจะเชียร์ตั๊กหรืออะไรเชียร์ป๋าเบียร์แล้วก็เชียร์ไป แต่อย่าเสือกไปด่าเขา เข้าใจนะ เตือนแล้วเตือนหลายครั้งแล้วบอกอย่าไปด่าเขาเนี่ยด่าไปด่ามาชิบหายแล้วหมายศาลก็ไปอยู่หน้าบ้านอ่ะ นะครับเดี๋ยวก็โดนฟ้อง5 ล้านบาทเนี่ยเขาให้ทนายเขาร่างฟ้องเสร็จแล้วแล้วพี่ไปด่าแม่งด่าเขาทุกวันทุกวันด่าครอบครัวเขาเนี่ยเขาก็ฟ้องแม่งทุกวัน แล้วพี่ลีน่าจะมีตังค์จ่ายที่ไหนล่ะ นะครับนะเดี๋ยวก็ต้องไปยึดตึกแถวราคา190 ล้านอ่ะ ไม่พอเดี๋ยวก็ต้องไปเอาลานจอดรถ180 ล้านของลูกหนี้ลูกหมีมาอีกอ่ะ เข้าใจนะ ครับ ด้วยความรักนะพี่ลีน่า หุบปากซะ เชื่อผมเถอะหยุดเถอะจะเชียร์แม่ตั๊กก็เชียร์ไปจะทำมาหากินหาแดกอะไรก็ว่ากันไปรับจ้างอะไรก็ว่าไปหยุดไปด่าเขา เข้าใจนะ เข้าใจนะครับ ด้วยความรักและห่วงใยแล้วก็ไอ้ที่ไปพูดว่าอะไรเนี่ยแม่ตั๊กก็เคยให้เงินกรรชัย1 ล้านบาทอ่ะตะกี้กรรชัยเขาบอกเขาไม่เคยได้นะ1 ล้านบาท นะครับแล้วก็รายการที่ไปถ่ายทำออกรายการประมาณ3 นาทีน่ะ นะแม่ตั๊กจ่ายให้ช่อง3ประมาณ200,000 กว่านะ ไม่ได้จ่าย1 ล้านแล้วก็ แม่ลีน่าเสือกไปบอกเขาว่ากรรชัยรับไป1 ล้านเดี๋ยวเขาจะฟ้องเพิ่มอีก1 คดี นะฟังอยู่หรือเปล่าแม่ลีน่า นะ ฟังพี่เดพูดนะ เราไปพูดเขาไปใส่ร้ายเขาหาว่าแม่ตั๊กไปจ่ายเงินให้กรรชัย1 ล้านบาทแล้วกรรชัยก็มานั่งเป็นพิธีกร นะครับจัดรายการอยู่ด้วย แล้วก็ไม่ได้เอาไปออกรายการช่อง3เอาไปออกทางออนไลน์อะไรต่างๆอ่ะกรรชัยก็ชี้แจงมาแล้วมันไม่เป็นความจริงเพราะฉะนั้น แม่ลีน่าก็เสือกไปกล่าวหาเขาอีก เดี๋ยวก็โดนแม่ง1 คดี นะ นี่น้องสอนพี่แล้วนะบอกให้หยุดหุบปากซะ นะครับมันไม่เป็นเรื่องจริงไปขอโทษขอโพยเขาเดี๋ยวคดีก็แม่งก็มาเพิ่มอีก1 คดี นะครับนะเข้าใจนะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวกรรชัยมึงก็ต้องติดคุกด้วยไม่ใช่ตอนนั้นน่ะมันขายสินค้าอะไรก็ไม่รู้อาหารเสริมมันไม่ใช่ทอง และไม่ใช่คดีเหมือนปัจจุบันถ้ากรรชัยเนี่ยไปร่วมในการไลฟ์สดขายของปลอมขายเพชรปลอมทองปลอมหรือไปหลอกลวงประชาชนอันนั้นเขาติดคุกแต่ว่าแม่ลีน่าไปบอกกรรชัยเดี๋ยวมึงต้องติดคุกไม่ใช่ เข้าใจนะจ๊ะแม่ลีน่า นะพี่เดในฐานะเราเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ย หุบปากซะ นะคนรู้จักคนนับถือกันเตือนกันนะต้องหยุดนะ ครับอย่าไปว่าเขามันไม่เป็นความจริงไปตรวจสอบข้อมูลก่อนกรรชัยไม่เคยรับเงินจากแม่ตั๊ก1 ล้าน เงิน 200,000 กว่าบาทที่เป็นค่าโฆษณาอะไรทายอินในรายการโหนกระแสหรืออะไรอ่ะกรรชัยบอกเขาจ่ายช่อง3ไม่ได้เกี่ยวกับกรรชัย นะครับไปแก้ข่าวขอโทษขอโพยครับ นะครับยกมือไหว้ครับ นะเดี๋ยวโดนอีกหนึ่งคดีปากดีนะ เข้าใจนะ ถ้าไม่รักนี่ไม่เตือนนะจะบอกให้นะ ผมไม่เคยเตือนใครนะแต่ว่า